สวัสดีครับ ผมพลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะ dip นะครับว่าเฮ้ยขั้นตอนในการที่เราจะฝึก dip ได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการฝึก dip แบบง่ายๆยังไงก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราหาเก้าอี้หรือจะเป็นโต๊ะก็ได้ที่มีความสูงพอประมาณนะครับระดับแบบเท่าหัวเข่า โดยประมาณนะครับทีนี้ ถ้ามันไม่มีช่องว่างก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้เราเอามือวางไว้ กว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับแค่เล็กน้อยนะครับกว้างกว้างกว่าสะโพกนะครับ สมมุติว่า ตรงนี้มันมีเก้าอี้หรือว่าเป็นม้านั่งแบบมีที่กั้นใช่ไหมครับเราก็ ขยับเท้านะครับมาข้างหน้าแบบนี้ แล้ว ดันสะโพกมาข้างหน้านิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ก้นเราเนี่ยหรือด้านหลังของเราเนี่ยชนกับเก้าอี้นะครับ ดิฟนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วกล้ามเนื้อที่ใช้ในท่าดิฟนะครับมันก็จะมีกล้ามเนื้ออกนะครับไหล่ หลังแขนนะครับเพื่อที่จะโฟกัสในท่าดิฟนะครับแล้ว ถ้าจะให้ดีก็คือ พยายาม หาอุปกรณ์ที่มันมีช่องว่างตรงกลางนะครับเพื่อที่จะสะดวกต่อการโฟกัสได้มากขึ้นหรือว่าสามารถเพิ่มความยากของท่าได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเรา จะดิฟโดยที่เอ้ยไม่ให้หลังเนี่ยชนกับอุปกรณ์ข้างหลังที่เราจับนะครับก็ยื่นสะโพกออกมาเล็กน้อยแล้วก็ไม่ต้องลงลึกมากเกินไปนะครับ พยายามเหยียดแขนให้ตรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็ข่มไหล่หน้ามองตรงนะครับดันสะโพกไปข้างหน้านิดนึงนะครับจะเหยียดขาตรงก็ได้หรือจะงอเข่าก็ได้นะครับเพื่อรักษา balance ร่างกายนะครับ อ่ายื่นสะโพกไปนิดนึงแล้วก็ค่อยๆงอแขนนะครับไม่กางศอกออกด้านข้างนะครับให้หนีบศอกนะครับเห็นไหมครับข่มไหล่แล้วก็บิดแขนนะครับ หมุนแขนออกแบบนี้แล้วก็หนีบศอกไปข้างหลัง แล้วก็ลงเท่าที่เราลงได้นะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก อ่าถ้าเราอยากจะเพิ่มความยากนะครับ อ่าให้เราหาอุปกรณ์อย่างเก้าอี้สองตัวนะครับมาวางแล้วให้มีช่องว่างตรงกลางนะครับเราก็จะสามารถเลื่อนสะโพก เข้าไปตรงกลางได้นะครับ จะงอขาหรือเหยียดขาตรงก็ได้นะครับ ให้สะโพกเนี่ยตรงกับมือพอดีแล้วจังหวะที่เราลงนะครับ หนีบศอกเหมือนเดิมนะครับ ลงเท่าที่เราลงไหวนะครับ ถ้าเราบิดมือนะครับมาข้างหน้าเนี่ยจะโดนอกมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราอยากจะให้โดนไหล่หน่อยก็บิดมือออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับ วางมือไปด้านข้าง กล้ามเนื้อไหล่ก็จะทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็กล้ามเนื้ออกก็ยังทำงานปกติแต่ว่าอาจจะไม่เต็มที่เท่ากับการบิดเข้าเพราะว่ากล้ามเนื้ออกเนี่ยมันทำหน้าที่หมุนแขนเข้าแบบนี้นะครับหรือว่าบีบแขนเข้าหากันนะครับ ทีนี้พอเรามาถึง step นี้นะครับ บิดแขนค่อยๆงอศอก แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับพยายาม อย่าโน้มตัวไปข้างหลังแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะไปโดนหลังแขนซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้โน้มไหล่มาข้างหน้าตอนลงเล็กน้อยนะครับ อ่า step ต่อไปนะครับถ้าเราแข็งแรงแล้วนะครับเราทำได้สิบครั้ง สามถึงสี่ เซตต่อเนื่องนะครับลอง อ่าใช้อุปกรณ์ที่ มันสูงขึ้นอ่าหรือจะเป็นบาร์ dip อย่างนี้เลยก็ได้นะครับอ่าแล้วก็พยายามมีอ่า ที่วางเท้านะครับ หาที่วางเท้าจะเป็นกล่องไม้จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ก็ได้ให้ พอเหมาะที่เราจะเอื้อมขาถึงนะครับ แบบนี้ จะคล้ายๆกับตอนอยู่กับ ที่พื้นเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะ ลงได้มากกว่านะครับ เพราะบางทีแบบถ้าอุปกรณ์เราไม่สูงพออย่างเงี้ยก้นมันก็จะถึงพื้นได้ง่ายนะครับ นะครับ บิดแขน ข่มไหล่ แล้วก็ ดิฟลงไป เก่งหน้าอกนะครับตอนขึ้นเนี่ยพยายาม หนีบแขนเข้าหากันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับออกแรงหนีบนะครับ แล้วก็ไม่พยายามหนีบศอกจนมากเกินไปนะครับบางคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนีบเข้าไปแบบนี้มากกว่าปกติหรือว่ากางศอกออกด้านข้างจนมากเกินไปนะครับให้ระดับศอกเนี่ยพยายามตั้งฉากหรือว่าตรงกับบาร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับอ่าแล้วทีนี้ ถ้าเรา dip ใน step นี้แล้วแข็งแรงขึ้นต่อไปเราก็ต้องฝึก การ dip แบบ full body นะครับก็คือ dip ทั้งตัวครับ การ dip ทั้งตัวเนี่ย detail มันก็จะมากขึ้นนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราต้องการ ใช้กล้ามเนื้ออกให้เราเชิดอก บิดแขนเข้าเล็กน้อยนะครับอาจจะต้องกางศอกได้แต่ว่าเราก็ต้องโน้มไหล่ไปข้างหน้าเล็กน้อยแบบนี้ แล้วก็ออกแรงหนีบแขนเข้าหากันนะครับ เวลาหนีบแขนนะครับดิฟลงไปแล้วออกแรงหนีบข้อพับเราเนี่ย หนีบเข้าหากันนะครับเห็นไหมหนีบลำตัวเรานั่นเองกล้ามเนื้ออกก็จะได้ทำงานได้มากขึ้นนะครับแต่ ถ้าเรา มาถึง step full body เชิดอก แล้ว dip นะครับ ถ้าเราแข็งแรงขึ้นนะครับ อยาก dip เพื่อที่จะฝึก calisthenics นะครับหรือว่า อยากจะฝึกท่ายากต่างๆใน calisthenics ได้นะครับ detail มันก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่น การ dip แบบ calisthenics ก็คือ dip แบบ hollow body นะครับ hollow body มีการโฟกัสอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคำว่า hollow body ก็คือการเกร็งหน้าท้องทำให้หลัง ทำให้หลังของเราเนี่ย โค้งนะครับโค้ง แบบนี้เกร็งหน้าท้องสอง ข่มไหล่ในขณะที่ dip นะครับสามนะครับไม่ใช่ข่มอย่างเดียวนะครับห่อไหล่มาข้างหน้านิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ ต่อไปก็เป็นการม้วนสะโพกขมิบก้นเหยียดขาให้ตรงนะครับ อ่า นะครับ หน้ามองตรง ข่มไหล่ เกร็งหน้าท้องม้วนสะโพกขมิบก้นเห็นไหมครับพอขมิบก้นปุ๊บขามันจะปัดไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เกร็งหน้าอกนะครับห่อไหล่ นิดนึงนะครับห่อไว้แต่ก็ยังข่มไหล่ไว้ตลอดเวลา อ่า แล้วก็โน้มไหล่ไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับปัดขาไปข้างหลังแต่ alignment ร่างกายนะครับทั้งตัวเราจะต้องตรงนะครับ และนิ่งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับไม่ไม่โยกเวลาขึ้นนะครับ อ่าทีนี้ เกร็งลำตัวได้โฟกัสได้แล้วนะครับให้เราค่อยๆ dip ลงไปตำแหน่งศอกเหมือนเดิมนะครับหนีบศอก ยึบ ลงไป บีบสะบักนิดนึงนะครับขึ้นห่อไหล่ไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ข่มไหล่ไว้ตลอดเวลา เห็นไหมครับว่าตัวผมจะเอียงอยู่เห็นไหม ตัวจะต้องเอียงไว้เล็กน้อยนะครับยิ่งเอียงมากก็ยิ่งหนักมากนะครับ เราจะต้องเปิดสะบักนะครับ การห่อไหล่ไปข้างหน้าคือการเปิดสะบักนะครับเรียกง่ายๆเลย ทีนี้นะครับทำไมถึง ดิปเนี่ยมันทำไมมันถึงแตกต่างกันการที่เราดิปแบบหลังตรงไม่ได้ผิดนะครับผิดก็คือตำแหน่งศอกเนี่ยที่เราดิปเนี่ยมันตรงกับหัวไหล่พอดีมันจะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ แล้วก็ฟอร์ม dip ในแต่ละฟอร์มเนี่ยมันก็มีข้อแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นเฮ้ยบิดแขนออกบิดแขนเข้าต่างกันยังไงอะไรเงี้ยบิดแขนเข้าใช้หน้าอกเยอะมากขึ้นบิดแขนออกเนี่ยใช้หัวไหล่หลังแขนเยอะมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับอ่าทีนี้ การ dip แบบหลังตรง ตัวตรงแบบนี้กับ hollow body เนี่ย มันต่างกันตรงที่ว่า พื้นฐานเนี่ยคือ Bodyweigt นะครับ Dip แบบ Bodyweigt ทั่วไปนะครับ ก็คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าอก ก็คือเน้นไปทางกล้ามเนื้อหน้าอก หัวไหล่แล้วก็หลังแขนซะส่วนใหญ่ เราจะไม่มีการโฟกัสแกนกลางเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้นะครับ มันเป็น เลเวลแรกที่เราจะต้องเสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเป็นหลักก่อน แล้วพอเราแข็งแรงขึ้นนะครับ เราอยากจะทำให้มัน challenge มากขึ้น หรืออยากจะฝึกท่าที่มันยากขึ้นนะครับ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการโฟกัสร่างกายในท่า dip เพื่อที่จะไปต่อยอดในท่าต่างๆ ที่เราอยากจะฝึกนะครับ อย่างเช่นท่า plank นะครับหรือแม้กระทั่งแบบ back lever นะครับ ต่างๆ ทีนี้ เวลาที่เรา dip แบบ hollow body เนี่ย เราจะออกแรงที่หัวไหล่ ไหล่หน้าของเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ ออกแรง ไหล่เนี่ยมีหน้าที่ยกขึ้นใช่ไหมครับ ยกมือขึ้นแบบนี้ แน่นอนว่าเวลาที่เรา dip ปกติแล้วมือตรงกับสะโพกเนี่ย เราจะใช้แรงจากสะบักเนี่ยค้ำตัวไว้ข่มไหล่ไว้ใช่ไหม ทีนี้การออกแรงหัวไหล่ก็คือการออกแรงผลักนะครับ ออกแรงผลักมือไปข้างหน้า หรือถ้ามือไม่ขยับก็กลายเป็นเราจะต้องผลักสะโพกเนี่ยไปข้างหลังแทน ไหล่มันก็ต้องโน้มไปข้างหน้าแทนนะครับ จากที่ตัวตรงแบบนี้มันก็ต้องเอียงตัวแบบนี้ไปข้างหน้า ตัวผมมันก็เลยเฉียงไว้นะครับ อ่า ทีนี้เราออกแรงหัวไหล่ในการงัดตัวเนี่ยมากขึ้น เหมือนเรากำลังงัดขึ้นไปเป็นท่า plank นะครับอ่า มันก็เลยต้อง hollow body ไว้นะครับ แล้ว กล้ามเนื้อที่จะต้องใช้เพิ่มก็คือ serratus นะครับ เปิดสะบักเห็นไหม เปิดสะบัก ห่อไหล่และข่มไหล่ serratus ก็ทำงานไปด้วย ไหล่ก็ทำงานหนักขึ้น หน้าอกก็ทำงานพอประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้โฟกัสอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่มาก แต่ก็โดนเหมือนกันครับ ทีนี้หลังแขนก็ทำงานหนักขึ้น ยิ่งเรา dip ในเลเวลที่มันสูงขึ้นอย่างเงี้ย เพิ่มการโน้มมากขึ้น งัดสะโพกไปข้างหลังมากขึ้น มันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ค่อยๆไล่ทีละ step นะครับ อย่าเพิ่งข้าม step ให้เราแข็งแรงใน step หนึ่งทำได้จำนวนครั้งเยอะจำนวนเซตเยอะ รู้สึกว่าเออทำสี่เซตก็ยัง พอทนได้อ่าไม่ได้เหนื่อยจนทำไม่ไหวละ อ่าเราก็เริ่มเปลี่ยน step ได้นะครับ แล้วก็ให้สำคัญกับการโฟกัสเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้อย่างเร็วมากขึ้นจากการโฟกัสเล็กๆน้อยๆนั่นเอง อ่าอยากสอบถามเกี่ยวกับท่าไหนฝึกอะไรบ้าง ให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ